วันนี้ก็มี CaseStudy อีกเรื่องหนึ่ง พอดีเขาเขียน เรื่องส่งมา เห็นว่าน่าสนใจ เรื่องก็ ถอยหลังเมื่อ3 ปีที่แล้ว เมื่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราครบ วาระ115 ปี
ครับ
ปีนี้ ครบ118 ปี
ครับ
ปี43มั้ง
ครับ
ประมาณนั้น วันนั้นเราก็ หลังจากประกอบพิธีที่ สภาได้แล้ว
ครับ
เราก็ เคลื่อนย้ายฝ่าสายฝนไปเนอะ
ครับ
ไปที่ หน้ามหาธรรมกายเจดีย์ จะไปอธิษฐานจิตอะไรกัน ก็ มีครอบครัวหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ ลูกชาย ลูกสาว ลูกเขย เป็นผู้นำบุญด้วย
ครับ
แล้วก็อยู่ไกลถึง พิษณุโลก แต่ก็มาวัดในทุกอาทิตย์
ครับ
น่าอัศจรรย์ทีเดียว วันนั้นก็ เดินทาง ไปร่วม พิธีกันที่หน้ามหาธรรมกายเจดีย์ แต่ว่านั่ง รถตู้ไป ระหว่างขึ้นรถฟ้ามันก็เปรี้ยมาทีหนึ่ง
ครับ
ลูกเขยก็บอก กับพ่อตานะ ว่าสร้อยถึงแม้มีพระนะเอาไว้ในคอซะ
อ๋อครับ
อย่าเอาออกนอกคอมาล่อฟ้า
ครับ
พ่อตาก็เอาสร้อยเอาไว้ ในคอ แต่ตัวลูกเขยเนี่ยก็ไม่ได้ใส่พระ
ครับ
ลืม เอาไว้ในรถ แม่บ้าน ก็เก็บรักษาเอาไว้
ครับ
ปกติลูกเขยคนนี้น่ารักอยู่อย่าง จะเป็นคนที่ ขับรถมาส่ง ทุกอาทิตย์ส่งพ่อตาแม่ยาย ครอบครัวธรรมกายนี่มาวัด ทุกอาทิตย์อย่างสม่ำเสมอ ตัวขับรถมาเหนื่อยๆก็นั่งพักอยู่ในรถมั่ง ไม่ได้ขึ้นมา ปฏิบัติธรรมะมาประกอบพิธีอะไรเขา บางครั้งก็มา ปฏิบัติบางครั้งก็ ไม่ได้ปฏิบัติส่วนใหญ่ก็ไม่ เพราะเหนื่อยในการขับรถ
ครับ
แต่บุญก็ ทำมาเรื่อยๆทำองค์พระ ทำมา ทุกๆบุญ มากบ้างน้อยบ้างก็ทำกันมา ทีนี้วันนั้น ฝนมันตก ไปปลอยกัน ลูกเขยก็ขับรถเข้าทาง ทิศตะวันตก
ครับ
ของมหาธรรมกายเจดีย์ แล้ววันนั้นดูเหมือนหลวงพ่อไปก่อนนะ
ครับ
ไปอยู่ที่ ห้องพักชั้นบน มองไปที่มหาธรรมกายเจดีย์ ครอบครัวนี้ก็ มา พอจอดรถลงจากรถก็เดินมา ทางซีก ทิศตะวันตกนั่นแหละ มุ่งมาที่มหาธรรมกายเจดีย์แต่เดินได้ ไม่กี่สิบเมตรนะเดินกันมาเป็นขบวน แล้วก็ระหว่างนั้นก็จะมีสองแถวของ เจ้าหน้าที่ที่คอยต้อนรับอยู่ จู่ๆก็ ฟ้าเนี่ยก็ผ่าเปรี้ยลงมาเลย
โอ้
เสียงดังสนั่น แต่แปลกคนที่อยู่ทางด้านทิศใต้ของมหาธรรมกายเจดีย์เขาเฉยๆกันนะ
ครับ
แต่ที่หลวงพ่อยืนอยู่ บนชั้นบนมองผ่าน กระจก หน้าต่างกระจก เสียงมันดังสนั่นเนี่ยเด็ก แล้วก็เห็นเหตุการณ์ เห็นเขาล้มกัน เหมือนมีสายฟ้ามันเปรี้ยมาแล้วก็ล้ม แต่เจ้าหน้าที่ ยังยืนอยู่ไม่
ครับ
ได้ ล้มตามเขา แต่เห็นเขาล้มก็ยังงงๆอยู่
ครับ
ซึ่งระยะห่างของครอบครัวนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็ 2-3 เมตรนี่นั่นเอง
ครับ
แล้วก็ล้มลงไป ผู้ที่ ล้มก็คือ ลูกสาวลูกชาย แล้วก็ลูกเขย ลูกชายล้มหลับไปเลย ส่วน ลูกสาว ได้ยินเสียงแม่เรียก แล้วก็บอกให้นึกถึงบุญนึกถึงพระ
ครับ
ลูกสาวรู้สึกตัวแต่ว่า ขยับอะไรไม่ได้
ครับ
หลังจากฟื้นแล้วก็เล่าให้ฟังว่า รู้เรื่องหมดแต่มันขยับตัวไม่ได้ เหมือนสายฟ้าผ่านสะพายแล่งไป ส่วนลูกชายบอก หลับเงียบไปเลย ไม่ได้รู้สึกอะไร ลูกเขยสิหนัก ลูกเขย หลับจนกระทั่ง เอาไปที่สถานพยาบาล ต้องไปปั๊มหัวใจกัน ทำปฐมพยาบาลกัน แล้วก็ ส่งไป โรงพยาบาล อยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละ10 กว่าวัน12 วันมั้ง ก็ แค่ขยับเปลือกตาได้มั่งนิ้วได้มั่งนิดๆหน่อยๆ หัวใจอะไรทุกอย่างเต้น ดูเป็นปกติ แพทย์ก็เช็คดูแล้วว่า ทุกอย่างก็ไม่ได้มีอะไรเป็นอะไร ก็คิดว่าคงจะกลับบ้านได้แต่จู่ๆมาวัน สุดท้ายราวๆวันที่12คือไปอยู่12 วันประมาณนี้แหละ อยู่ๆก็ หมอก็บอกว่าหมดลมไปแล้ว
ครับ
นี่ก็ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ในวันนั้น
ครับ
เมื่อ3 ปีที่แล้ว แต่ครอบครัวนี้ดีอย่าง ไม่ได้หวั่นไหวเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
ไม่ได้คิดว่าเอ๊ะทำไมบุญไม่ช่วยนะ
ครับ
ตัวก็ทำบุญมาสม่ำเสมอธรรมะนั่งก็ไม่เคยขาด ทานศีลภาวนาก็เต็มที่ ทั้งเป็นผู้นำบุญด้วย
ครับ
ก็ไม่ได้หวั่นไหวก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไร เมื่อทั้งครอบครัวไปเจอหลวงพ่อ ก็บอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของ วิบากกรรมนะบุญส่วนบุญวิบากส่วนวิบาก มันก็ลองงบกัน ไอ้วิบากกรรมอันนี้เกิดขึ้นเพราะเขาไปทำมา
ครับ
เมื่อทำมาแล้วเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยก็ยังไม่รู้หรอกนะ
ครับ
แต่วิบากนั่นน่ะเหมือนระเบิดเวลา ที่เขาตั้งเอาไว้อยู่ในตัว พอถึงเวลามันก็เดือระเบิดตูมไป แต่คนอื่นนะไม่ได้มีวิบาก
ครับ
แบบที่เขาเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงไม่ได้เสียชีวิตแบบเขา ส่วน ลูกสาวลูกชายลูกสาวก็เป็นภรรยา ของผู้ตายเนี่ย นั่นก็คงมีเศษกรรม คงไปร่วมอนุโมทนาบาปอะไรกับเขามั้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงเกิดขึ้นอย่างนั้นตอนนั้นก็พูด กว้างๆอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เพราะว่ายังไม่ได้ค้นคว้าอะไร ก็บอกไปแต่ทุกคนก็ มีกำลังใจน่าสรรเสริญนิดเดียว เขาก็ไม่ได้วิตกกังวลอะไร แต่หลวงพ่อก็บอกไปว่า ถึงแม้เราจะร้องไห้ น้ำท่วมฟ้าเนี่ยเขาก็ไม่ฟื้นขึ้นมา แล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์ อย่าไปนึกว่า เป็นการแสดงความรักผู้ตาย เพื่อจะให้ผู้ตายเห็นว่าเรายังรักเขา แต่ผู้ตายที่ไปอยู่ปรโลกไม่ได้ต้องการน้ำตานะ เพราะน้ำตาเอาไปใช้ในปรโลกไม่ได้ สิ่งที่เอาไปใช้ได้คือบุญกุศล เพราะในปรโลกนั้นน่ะ ไม่มีการทำมาหากิน ไม่มีการหว่านไม่มีการไถไม่มีการทำธุรกิจ ค้าขายอะไรเนี่ยอยู่ได้ด้วยบุญกับบาป เพราะนั้นอย่าไปร้องไห้ไม่เกิดประโยชน์อะไร หลังจากจะทำให้กายใจเราเศร้าหมองไปซะอีก เดี๋ยวผู้ตาย ก็จะมาห่วงมากังวลกับผู้มีชีวิตอยู่ มันจะกลับตาลปัตรนะ ถ้าหากเขาห่วงเขากังวลแล้วจิตเขาสมองเดี๋ยวไปไม่ดี เดี๋ยวมันจะมีปัญหา ครอบครัวนี้เข้าใจนะ ไม่ร้องไห้ แล้วก็ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ แต่เขาก็อยากจะทราบว่าเอ๊ะไอ้ลูกเขยก็เป็นคนดีนะ แบบชาวโลก และเป็นคนดีน่ารักในครอบครัว เป็นสามีที่ดีของภรรยา เป็นลูกเขยที่ดี ของบ้าน ช่วยเหลือกิจการงานทุกอย่างเลย ไม่น่านะ ไม่น่าจะเจอในสภาพอย่างนี้นะ ก็คุยกันไปเรื่อยๆเจอกันก็คุยกัน ก็บอกว่าคนดีๆเนี่ยเยอะ ไม่สมกับเหตุแต่มันสมกับกรรม คือเหตุในปัจจุบันดูก็เป็นคนดีนะ ไม่น่าจะตาย อย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่มันสมกับกรรม วิบากที่ ไอ้กรรมที่เขาก็ทำมาชาติในอดีตแล้วมันก็ติดมาเป็นวิบาก แล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆบอก ฟ้าจะผ่าได้ไม่ใช่ง่ายนะ จู่ๆจะมามีอารมณ์ผ่าอะไรตอนนั้นก็ไม่ใช่ง่าย มันต้องมีเครื่องส่งเครื่องรับกัน แสดงมันนั่นน่ะลูกเขยก็มีไอ้เครื่องส่งเครื่องรับอยู่ มันไปดูดเราเข้ามาน่ะไม่ง่ายนะ อย่างนี้เนี่ย ทีนี้กรรมอะไร ก็ส่งจดหมายมาห่างกัน3 ปีเพิ่งส่งมาเนี่ย อ่านดู น่าจะเป็น CaseStudy
ครับ
ที่น่าศึกษา อ่านดูก็ ต้องฝันในฝันนั่นแหละ
ครับ
แต่อย่าลืมนะว่า รายการนี้เนี่ย เป็นรายการ เล่าฝันให้ฟังก่อนนั่งธรรมะ
ครับ
จะฟังเป็นนิทานก็ได้
นิทาน ได้
หรือจะฟัง เป็นความรู้ ประดับสติปัญญาติดขาติดแข้งไปก็ยังดี
ครับ
ไม่ต้องไปใส่บาแบกหาม
ครับ
เพราะนั้นฟังให้มัน เพลินๆไปสบายอกสบายใจแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ นั่งธรรมะกัน
ครับ
เราตกลงกันอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะตั้งแต่แรก
ใช่ครับ
เพราะนั้นก็ต้อง ตรวจตราดูกันไปฝันกันไป ตายแล้วไปไหน
อ๋อ
เรื่องจากผู้ตายเนี่ย ก็ได้ทำบุญอย่างที่ว่านี่แหละ
ครับ
เป็นคนดีของบ้าน เป็นสารถีส่งพ่อตาแม่ยาย ภรรยามาปฏิบัติธรรมทุกอาทิตย์
ครับ
ทำบุญก็ สนับสนุน ทุกอย่าง และตัวเองก็ทำด้วย
ครับ
ไม่ใช่สนับสนุนอย่างเดียวตัวเองก็ทำ ทุกๆบุญมากบ้างน้อยบ้าง
ครับ
บุญหลักๆตอนนั้นก็เป็นองค์พระ
ครับ
สร้างหลายองค์ กฐินผ้าป่า สภา อะไรต่างๆก็ทำตอนนั้นเขาระลึกถึงบุญได้นะ
โอ้
ระหว่างนอนอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
ร่างกายภายในมันก็ไม่ได้เป็นอะไรอวัยวะต่างๆมันก็ดีดี
ครับ
แปลกดีเหมือนกัน
อ๋อ
เขาเห็นภาพ ของการทำบุญ
ครับ
ได้ชัดเจน
โอ้
โดยเฉพาะ มหาธรรมกายเจดีย์ที่มีพระธรรมกายประจำตัวประดิษฐานอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ ใจก็เกาะ สิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นกรรมนิมิต ภาพก็มาใช้ ใจก็แน่วแน่เลย และในที่สุด เมื่อ สามเฮือกถอดกายแล้วเนี่ย
ครับ
ไปเกิด ที่ดาวดึงส์
โอ้
อยู่ในกลางวิมานทอง เหมือนตื่นจากหลับ
ครับ
อยู่ในเฟส3
ครับ
เฟสท้ายๆมีกี่เฟส
สามครับ
อยู่เฟส3อยู่กลางวิมานทอง แต่เจ้าตัวถึงแม้เป็นเทวบุตรแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีความรู้ว่าไอ้วิบากกรรม มันจะหมดสิ้นเมื่อไหร่
อ๋อครับ
และหมดได้โดยวิธีการใด
ครับ
เพราะนั้นจึงยังโตเต๋เพลิดเพลิน
อ๋อ
ดูวิมานชมสวนชม
ครับ
นู่นนี่อะไรอยู่
ครับ
อย่าลืมว่า3 ปีในเมืองมนุษย์มัน
นิดเดียวครับ
ประเดี๋ยวเดียว
ครับ
ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะชั้นดาวดึงส์อายุ 1,000 ปีทิพย์แต่ก็36 ล้านปีมนุษย์ นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง ก็โตเตอยู่นั่นแหละกำลังเพลิดเพลินดู เพราะเขาไม่รู้หรอกว่า วิบากกรรมนี้ยังไม่หมดนะ มาเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้วก็เจออีกหลายเปรี้ยงทีเดียวแหละ
โอ้
เสียงฟ้าฟาดเนี่ย
โอ้
ตายได้ลิขิตสวรรค์เนี่ยเปรี้ยง้
โอ
ในเจ้าตัวไม่รู้
โอ้
เพราะมันยังไม่หมดฮะ
ครับ
ก็ต้องไปบอก
ครับ
นี่ วิบากกรรมยังไม่หมดนะ นี่เจอมาใช้มาแล้วตั้งหลายชาติแล้วนั่นเนี่ย ตอนที่เกิดเป็นมนุษย์อย่างนี้ทั้งนั้น เราจะเจออย่างนี้อีก หลายชาติ มัวมาโตเตอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> ชื่นชมวิมาน
ครับ
รู้ไหมกรรมนี้เนี่ยมันจะหมดได้ ต่อเมื่อ ได้ไปพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ได้ฟังธรรม ได้ประพฤติธรรม ได้เข้าถึงธรรม สรุปก็คือต้องเข้าถึงธรรมกายถึงพระรัตนตรัยในตัวนั่นแหละ กระแส วิบากกรรมนี้ จึงจะหมด
ครับ
ถ้าถึงธรรมกายแล้วก็หมดถึงพระรัตนตรัยในตัว มามีชีวิตเป็นเทวบุตรอย่างนี้เนี่ย แล้วไม่รู้เรื่องราวความจริงของชีวิตนะอันตรายนะ
ครับ
จะหล่นลงมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ครับ
แต่หล่นลงมาแล้วตายแบบนี้แน่นอน
อ๋อ
อีกหลายครั้ง
อ๋อ
อีกหลายครั้งก็คิดดูที่เขาฆ่าแพะ ตัวหนึ่งน่ะ
ตัวหนึ่ง
เป็นไงเกิดไปเป็นแพะเขาฆ่าน่ะถ้าไปจำนวนเส้นขนของแพะหนึ่งตัว
ครับ
ถ้าฆ่าแพะสองตัวก็เอาสองคูณขน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
สามตัวก็เอาสามคูณขนมัน
อืม
เอาเรื่องนะ
ครับ
ไอ้อย่างนี้ในอีกหลายครั้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้ไปนั่งภาวนาซะ
อ๋อ
อย่าไปใช้ชีวิตเป็นเทพบุตร
ครับ
เพลิดเพลินอยู่บนชั้นดาวดึงส์ ให้ หาเวลา นั่งธรรมะให้ได้ สม่ำเสมอ
ครับ
จะเพลิดเพลินยังไงก็เพลินไปเถอะ พอเกิดมาเป็นเทวดาแล้วมันนั่งแล้วมันไม่เมื่อย
ครับ
ไม่เหมือนมนุษย์นั่งแล้วมันเมื่อย
ครับ
ไม่เมื่อยแล้วนั่งกันไปเถอะ
ครับ
สมมุติเราได้คุณถ้าพวกเราได้คุณสมบัติของเทวดาอย่างนี้เอาไหม
เอาครับ
นั่งไม่เมื่อยอย่างนี้นะ
ครับเอาครับ
สะบั้นหันแหลกเลย
ครับ
เห็นไหมล่ะ เพราะนั้นก็นี่มาเป็นเทวบุตรเพราะนั้น ทำซะ จะได้ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ครับ
จะได้พ้นจากวิบากกรรมนี้
ครับ
ก็เป็นเทวบุตรที่ ว่าง่าย
อ๋อ
ว่าไงว่าตามกันเขาเข้าใจได้อย่างดี
ครับ
ที่เรามาดูว่า ทำวิบากกรรมอะไร
ครับ
จึงมาเป็นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ก็ต้องย้อนไปสมัย ไม่นานนี้หรอกหนึ่งพุทธันดรเนี่ย
โอ้ โห
ของสมัยของพระกัสสปะพุทธเจ้า
ครับ
หลังจากท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้ว
ครับ
มีเมืองเมืองหนึ่ง พระราชาปกครองด้วยทศพิธราชธรรม
โอ้
มี ธรรมราชา
ครับ
มีข้อปฏิบัติแบบผู้ปกครอง ชั้นเยี่ยมที่จะทำให้ พระสกนิกรไพร่ฟ้าประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขได้
ครับ
พอถึงปีก็ จะมี การถือน้ำอะไรนะพิพัฒน์สัตยาใช่ไหม
พิพัฒน์สัตยา ครับ
พิพัฒน์สัตยา คือพระองค์เนี่ยเป็นผู้ทรงทศพิธราชธรรม แต่ว่าอมาตย์มหาอมาตย์แรงต่างนั้นน่ะ ที่ทรงธรรมก็มี ที่เป็นพาลก็มี
อ๋อ ครับ
เทวบุตรท่านนี้เนี่ย
ครับ
ตอนเป็นมนุษย์อยู่เป็นอมาตย์ อยู่ในประเภทพาล
ผ่าน
ไปที่ ถูกฟ้าผ่าตายมันมีกรรมอยู่สองอย่างมารวมกัน
ครับ
กรรม อย่างแรกก็คือตอนเป็นมหามาตย์ ตัวก็ตัดสินคดีความ
อ๋อ
แล้วก็ไปตัดสินคน ไม่ผิดให้ผิด
โอ้
แล้วก็ สั่งประหารชีวิตเขา
โอ้
กูดหัวเขา
โอ้
นี่กรรมหนึ่งแล้วนะ
ครับ
อีกกรรมหนึ่งก็ ตอนถือน้ำ พิพัฒน์สัตยาอะไรให้สัตยา
สัตยา ครับ
ให้อะไรล่ะก็เรียกอะไรนะ
สาบาน สาบานนะ
ใช่กับ พระราชาว่าจะ ซื่อสัตย์สุจริต
อ๋อ
โดยอ้างถึงพระรัตนตรัยด้วยเพราะตอนนั้นยังอยู่ใน
โอ้
ลมเงาพระศาสนาของพระกัสสปะพุทธเจ้าอยู่
ครับ
ก็จะซื่อสัตย์สุจริตอะไรต่างๆถ้าหากว่าไม่เป็นอย่างนี้
ครับ ขอให้เป็นอย่างนั้น
ก็ ให้ฟ้าผ่าตายให้ตอหอตอหอกันเลย ฟ้าผ่ามั่ง
ครับ
ต่อมาก็เกิดกบฏขึ้น
โอ้
ตัวเข้าไปอยู่ในฝ่ายกบฏ
โอ้
แต่พระราชาต่อสู้พระราชาชนะ
โอ้
จับทั้งทีมได้
ครับ
ก็สอบสวนเรื่อยมาเลยถึงตัว ตัวก็บอก สาบานได้เลยบริสุทธิ์
โอ้
เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เคย คิดไม่ดีต่อพระราชา ถ้าหากว่าคิดไม่ดีแล้วก็
ขอให้ฟ้าผ่าตายโหง
ให้ฟ้าผ่า ให้ตอหอตอหองกัน
ครับ
พระราชาก็ไม่ว่าอะไรแต่ก็เนรเทศ
อ๋อ
ออกนอกเมือง
ครับ
พอออกไปแล้วเนี่ยไม่ได้มีอำนาจวาสนา ที่จะรับราชการ ก็ไปทำงานส่วนตัวทำไร่ทำนาทำสวน ทำมาค้าขาย ตอนบั้นปลายของชีวิตก็ได้สั่งสมบุญไว้ในพระพุทธศาสนา
ครับ
พอสมควร
ครับ
แต่ว่า ตอนใกล้จะละโลก ใจนะก็ยัง หมอง
อ๋อ
พอไปเห็นภาพที่ตัวตัดสินคดีความ
ครับ
คนไม่ผิดไปให้เขาผิดแล้วก็ไปตัดสินประหารชีวิต
ครับ
กับไอ้กรรมที่ตัวคิดกบฏอะไรนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ไปสาบาน
สาบานครับ
สองกรรมมาผนวกกันเห็นเป็นภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยถูก ช่วงชิง
ครับ
ชิงช่วงช่วงชิง
ครับ
เอาไปโน่นมหานรกก่อน
โอ้
ไปอยู่ในมหานรก ไปถูกนายนิรยาบาล ถูกจับผูกไว้กับหลัก
อ๋อ
มีลวดเหล็กร้อนผูกเอาไว้ แล้วก็นายนิรยาบาลก็ เอามีดตัดคอ
โอ้โอ้
พอตัดคอตาย
อ๋อ
พอตายก็มีลมพัดพอพัดคอเกิดใหม่อีก
โอ้
ก็ตัดกันอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ยาวนานทีเดียว
อืม
คิดเป็นเวลาในเมืองมนุษย์ก็เป็นล้านปี
โอ้
ก็นานเหมือนกันนะ
นานครับ
อย่างนี้ถ้านาทีหนึ่งโดนไป60 ครั้งนี่
อ๋อ
ปีหนึ่งกี่ครั้ง
โอ้
มันก็ต้องไปคำนวณกัน
ครับ
อาจจะล้านปีเนี่ย
อืม
โดนกุดหัวไปกี่ครั้ง
อืม
ไปคำนวณเอาเนอะ
ครับ
ทรมานทีเดียวแล้ว พอ กรรมตรงนั้นหมด
ครับ
อีกเครื่องพันธนาการตัวก็หลุด
ครับ
หลุดก็วิ่งหนี
ครับ
ในนิรยาบาลก็เฉยๆก็หมดหน้าที่เลย
ครับ ครับ
เพราะในนิรยาบาลเกิดขึ้นด้วย
กรรม
กรรมบันดาลเป็นกายสิทธิ์
ครับ
แล้วก็ไปที่ประตู
ครับ
เมือง ขุมนรกมหานรกนี้เปิด
ครับ
ออกไปสู่ อุสธนรกขุมบริวาร
บริวารครับ
ตรงนี้ก็จะมีช่องว่างระหว่าง การทรมาน คือมันจะมีลานโล่งๆว่าง
ครับ
ๆแล้วก็มีผู้ที่มีกรรมคล้ายๆกันน่ะ วิ่งชุลมุนกันเลยอยู่แถวๆนั้น
โอ้ โอ้
ยังมีโอกาสได้วิ่ง
อ๋อ
ไอ้นั่นถูกมาติดกับตอ
ครับ
ตอนนี้ได้วิ่งแล้วก็จะมี ดาบ ที่ลอยมาในอากาศ
โอ้
มันหมุนมาเลยแหละ
อืม
ตัดคอขาด
โอ้โห
ตายก็มีลมพัด เอาฟื้นขึ้นมาเอาคอขึ้นมาใหม่
ครับ
เอาวิ่งต่อวิ่งต่อดาบก็ ลอยมาตัดอย่างนั้นอีก
โอ้
ซ้ำๆซักๆซ้ำๆซักๆทรมาน อยู่ยาวนานถึงล้านปีมนุษย์เหมือนกัน้
โอ
พอหมดกระแสกรรมนั้นก็ไปยมโลก
ครับ
พอไปยมโลกบุญเก่าที่ทำในพระพุทธศาสนาในบั้นปลายของชีวิต
ครับ
มาส่งผลตรงนั้นแหละ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น พญายมก็ ให้ มาเกิดเป็นมนุษย์
อ๋อ
ก็ส่งมาเกิด
ครับ
พอเป็นมนุษย์ อยู่มาไม่นานก็จะโดนอย่างเงี้ยอายุสั้นทุกชาติเลย
โอ้
จะถูกฟ้าผ่าตายอย่างเนี้ย
โอ้
ต่อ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 กันเรื่อยมาเลย
อืม
จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ยังไม่หมดวิบากกรรม
โอ้
แต่ว่าเข้าถึงธรรมกายเมื่อไหร่ก็
หมด
หมดวิบากกรรมก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าตัว
ครับ
จะรักตัวเองแค่ไหน
ครับ
ถ้ารักตัวเองก็ต้องปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ครับ
ใน เพศของเทวบุตร
ครับ
ซึ่งมีโอกาสดีกว่ามนุษย์เยอะทีเดียว เพราะมันไม่ปวดไม่เมื่อยมันสบาย
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องทำมาหากิน
ครับ
ไม่มีแรงกดดันเกี่ยวกับเรื่อง ขาดวิตามินเอ็มไหม
ครับ
อะไรต่างๆนี่เจ้านี่ลูกนี่อะไรมันก็ไม่มี
ครับ
อยู่ได้ด้วยบุญของตัวเอง
ครับ
แล้วก็มีคนมีบริวารมาพะเนาพะนอแรงต่างเอาอกเอาใจ คืออำนวยความสะดวก ในการปฏิบัติธรรมมาก
ครับ
ขอให้รักตัวเองเท่านั้นแหละรักที่ จะเข้าถึงธรรมกายและลงมือปฏิบัติธรรม เมื่อถึงพระธรรมกายเมื่อไหร่ก็เป็นอันว่าเป็นอโหสิกรรมกันไป
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย